เป็นพื้นปูนเก่ามีความหยาบแล้วเราอยากจะปรับปรุงเนี่ยให้มันดูเรียบดูใหม่ขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเทปูนนะครับก็แนะนำเป็นวิธีการนี้เลยนะครับผมจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของจระเข้ฟลอร์สมูทแพทช์ผสมน้ำอัตราส่วนประมาณ3ต่อ1ส่วนนะครับผสมน้ำให้เข้ากันเอาไปเทนะครับในพื้นที่ที่เราต้องการปรับระดับนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเกียงเนี่ยปาดให้เรียบที่สุดเลยนะครับทำแบบนี้1เที่ยวก่อนแล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อย2ชั่วโมงเราก็จะมาทำรอบที่2นะครับรอบที่2ก็ทำลักษณะเดียวกับรอบที่1เลยนะครับพยายามปาดให้เรียบที่สุดเลยซึ่งเนื้อปูนเนี่ยก็จะเข้าไปนะครับทำการปรับสภาพพื้นที่เป็นพื้นหยาบหรือว่าพื้นที่มีการแตกร้าวเล็กๆน้อยๆอยู่เนี่ยนะครับให้มันเรียบเสมอกันได้นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมีการเทปูนหรือว่าปรับระดับความสูงของพื้นใหม่นะครับอันนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับท่านใดที่มีพื้นที่บ้านเก่าๆนะครับแล้วอยากจะปรับปรุงให้มันดูเรียบดูสวยงามกลับมาเหมือนใหม่ได้นะครับหลังจากที่เราทำรอบที่2เสร็จนะครับเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ48ชั่วโมงเราก็สามารถที่จะ